อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุด ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี้เป็นราคาล่าสุดประจำวันที่ 17 ตุลาคม 66 ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 3% ราคาดังต่อไปนี้ ราคาอยู่ที่ 7 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาทต่อกิโลกรัม ถึง 10 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคาโรงงานอาหารสัตว์ ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ ถึง 10 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาฝากพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านฟัง ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟัง ยังไงฝากกดติดตามช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ